ให้ทุกข์ระทมต้องมาเป็นทุกข์ครั้งนี้ลูกๆหัวใจสลายต่างก็เจ็บช้ำมาทั้งหญิงและชายพ่อตัดเยื่อใยลูกหมดปัญญาเมื่อก่อนเคยมีพอนี้อำนวยยามทุกข์พ่อช่วยอำนวยหนักหนาลูกศิษย์ทั้งหลายพ่อไม่เคยลาดูแลเรื่อยมาบุญคุณมากมีกรุงศรีวิไลกรุงศรีวิไลใครจะบอกเล่าใครจะเทียมเท่าท่านพ่อเขียนเรานี้พอจากลูกไปไม่ใช่เดือนปีนับตั้งแต่นี้คงเหลือแค่น้ำไปแล้วไปรับไม่กลับมาแน่สุดที่จะแก้พ่อหมดเวรกรรมจะขอยึดมั่นฝังใจจดจำไม่จิตใจดำจะทำแต่ดีทุกสิ่งพ่อ